สวัสดีครับ สวัสดีทุกทุกท่านที่ติดตาม ช่อง YouTube ทีเด็ดเด็กเก็บบอลกับผมลุงใหญ่ป้อมประการทุกๆท่านด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้เรากลับมาอยู่ด้วยกันในวันที่ ยี่สิบ นะครับ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ จัดไปสำหรับทีเด็ดฟุตบอลเต็งเน้นๆ ประจำค่ำคืนนี้ครับ ไปดูฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับสำหรับค่ำคืนนี้ก็กลับมาเตะกันเรียกว่าเกือบจะครบทุกคู่แล้วนะครับผม น่าจะครบทุกคู่เลยนะฮะค่ำคืนนี้นะครับ ไปดูคู่ที่จะจัดให้สำหรับค่ำคืนนี้นะครับ คู่ระหว่างแอสตันวิลล่านะครับ วันนี้จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของไบรตันนะครับ คู่นี้จะทำการแข่งขันกันในเวลาสี่ทุ่มตามเวลาบ้านเราครับ เดี๋ยวขออนุญาตนำพาทุกท่านไปดูสถิติของคู่นี้กันเลยแล้วกันนะครับผม สำหรับสถิติการพบเจอกันมานะครับสามนัดล่าสุดนะครับผมเสมอกันมาศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับผมใน พบเจอกันในช่วง ต้นปีนะครับสำหรับคู่นี้นะครับก็เป็นฝ่ายของไบรตันนะครับที่เอาชนะไปหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็เสมอกันมาสองครั้งนะครับสำหรับสามนัดหลังสุดนะครับ แอสตันวิลล่าภายใต้การทำทีมของเจอราร์ดนะครับผมนัดแรกค่ำคืนนี้จะเป็นไงบ้างนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูผลงานของเจ้าบ้านแอสตันวิลล่านะครับผม ห้านัดหลังสุดรวมทุกรายการที่ผ่านมานะครับแอสตันวิลล่านะครับทำผลงานได้ไม่ค่อยดีเลยนะครับผมเรียกว่ายังไม่ชนะใครในทุกรายการที่ผ่านมานะครับ ล่าสุดเนี่ย แพ้ให้กับนะครับเซาท์แฮมป์ตันหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ ผลงานในบ้านของแอสตันวิลล่าห้านัดหลังสุดที่ผ่านมานะครับผมผลงานก็เรียกว่ายังไม่ค่อยดีเท่าที่ควรนะครับผมเป็นการเก็บชัยชนะในบ้านของตัวเองได้สองครั้งเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปสองนัดนะครับหลังจากที่กุนซือคนเดิมนะครับโดนปลดออกไปนะครับผมก็ล่าสุดเกมในบ้านเป็นฝ่ายวิลล่านะครับที่เปิดบ้านแพ้ให้กับเวสต์แฮมไปหนึ่งประตูต่อสี่นะครับแล้วก่อนหน้านี้ก็แพ้ให้กับ วูฟแฮมป์ตันนะครับสองประตูต่อสามนะครับ เรามาดูผลงานของฝั่งผู้มาเยือนอย่างไบรตันกันบ้างแล้วกันนะครับผมรวมทุกรายการที่ผ่านมาห้านัดหลังสุดนะครับ เรียกว่าไบรตันก็ยังไม่ชนะนะครับผมจะเป็นการเสมอนะครับผมสี่นัดนะครับแล้วก็แพ้ไปหนึ่งนะครับเป็นการพ่ายแพ้ให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับสี่ประตูต่อหนึ่งนะครับล่าสุดเนี่ยไบรตันเสมอกับนิวคาสเซิลมาหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ ผลงานเกมไปเยือนของไบรตันก็ถือว่ายัง ยังอยู่ในเรียกว่า เส้นขนานอยู่นะครับผมยังไม่ดีหรือว่า ไม่แย่จนเกินไปนะครับสำหรับไบรตันนะครับตอนนี้ก็รั้งอันดับที่เจ็ดของตารางอยู่นะครับสำหรับไบรตันนะครับผมเป็นการเสมอสี่นัดแล้วก็เก็บชัยชนะได้หนึ่งนัดในบ้านของตัวเองนะครับเป็นการเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดนะครับผมหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับหลังจากนั้นก็เดินหน้าเสมอมาเรื่อยนะครับสี่นัดรวดนะครับล่าสุดเสมอกับลิเวอร์พูล สองสอง นะครับเสมอเลสเตอร์ สองสอง นะครับ เสมอกับนอริช ศูนย์ศูนย์ แล้วก็เสมอกับคริสตัลพาเลซหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ เรามาดูความพร้อมของทั้งสองทีมสำหรับค่ำคืนนี้กันสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับแอสตันวิลล่านะครับตอนนี้รั้งอันดับที่สิบหกของตารางนะครับผมแล้วก็ ในส่วนของไบรตันเนี่ยรั้งอันดับที่เจ็ดอยู่นะครับ วันนี้เนี่ยจะไปเยือน ถิ่น ของแอสตันวิลล่านะครับผมวันนี้แอสตันวิลล่าเจ้าบ้านนะครับผมจะมาในแผนการเล่นนะครับผม จะมาในแผนการเล่น สี่ สาม สาม นะครับก็วันนี้เจอราร์ดจะใช้เอมิลิโนมาร์ติเนสเป็นผู้รักษาประตูนะครับกองหลังก็จะมีแมตตี้แคทนะครับ เอสรีคอนซ่านะครับแล้วก็ไทโรนมิงรวมไปถึงแมตต์ทาเก็ตนะครับกองกลางก็จะมีจอห์นแม็กกินนะครับรวมไปถึง มอร์กองนะ ซอดงนะครับผมแล้วก็จาคอบแรมซี่รวมไปถึง เอมิลิโนบูเอนเดียแล้วก็แล้วก็ศูนย์หน้าก็จะมีในส่วนของแดนนี่อิงแล้วก็ออยลี่วัตกินนะครับผมที่จะลง ล่าตะข่ายสำหรับค่ำคืนนี้นะครับ สำหรับไบรตันนะครับผมจะมาในแผนการเล่น สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับผมผู้รักษาประตูก็จะใช้เป็นเจสันสตีลนะครับอ่า ยู เอล กองหลังก็จะมี ยู เอล นะครับเฟรมันนะครับอูลิสดังนะครับเชนดัฟฟี่นะครับ แล้วก็ แดนกลางก็จะมีมาร์ค กูกูเรย่านะครับรวมไปถึงอีฟบิสุมาด้วยนะครับ ส่วนแนวรุกก็จะมีอาดัมอาดัมลาลาน่านะครับฮาทิกแลมตี้นะครับแล้วก็ เลอันโดรทอสซานะครับรวมไปถึงโซโลมอนมาร์ชแล้วก็ ลีออโมบายนะครับคาดว่าที่จะได้ลงสนามค่ำคืนนี้นะครับผม สำหรับทั้งสองทีมก็ถือว่าเป็นทีมกลางตารางนะครับผมก็ค่ำคืนนี้เนี่ยนะครับเป็นฝ่ายของ เรทราคาตอนนี้เปิดมาอยู่ที่แอสตันวิลล่าต่อราคาปอนด์นะครับผมแล้วก็เป็นการกลับมาของสตีเวนเจอราร์ดนะครับวันนี้ผมยังชอบไปอยู่ที่แอสตันวิลล่านะครับผมนะถึงแม้ว่าตอนนี้อันดับตารางไบรตันจะเหนือกว่าก็ตามนะครับวันนี้ขออนุญาตฟันธงมาอยู่ที่แอสตันวิลล่าเลยแล้วกันนะครับก็มองว่าไม่ยากเกินไปสำหรับวิลล่าที่จะสามารถคว้าสามแต้มแรกในในนามของสตีเวนเจอราร์ดที่กลับมาเป็นผู้จัดการทีมของแอสตันวิลล่าอีกครั้งนะครับวันนี้ฟันธงอยู่ที่แอสตันวิลล่าต่อไปปอนนะครับวันนี้ใครที่ชื่นชอบก็สามารถตามได้นะครับไม่ชอบก็สวนกันมาแล้วกันนะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันสำหรับ ช่องทีเด็ดเด็กเก็บบอลนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ผมลุงใหญ่ป้อมการต้องขออนุญาตลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปวันนี้สวัสดีครับ